สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับผม Not Channel นะครับ รอเกมโหลดแป๊บหนึ่งนะ โอเคโหลดเสร็จแล้ว วันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานี่ เป็นอีเวนต์ตามหาตัวละครติดดาวสุดโหด ซึ่ง ผมเอาตัวไหนก็ได้ในสี่ตัวเนี้ย แต่เอ่ออันนี้ก็เป็นออฟแสงเป็นเอ่ออัญมณีประกายผลึก เอ่อ เงินเริ่มเกมเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สลับหลุม สี่สิบ สลับหลุม ห้าสิบ เป็นกล่องเลือก นี่คือสิ่งที่ผมกำลังตามหาอยู่ ตื่นเต้นจัง ก็สะสมกล่องของขวัญกับไม้คทามหัศจรรย์ มันไม่ได้ชื่ออย่างนี้นะ ผมตั้งชื่อเอง ก็มีให้แลก อีสีแดงๆข้างบนนี่คือแลกแล้ววัตถุดิบหาย ทุกอย่างในการแลก เอ่อ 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 มือไปโดนอะ กล่องเลือกอันนี้แลกได้ครั้งเดียว เอ่อ อัญมณีก็แลกได้ครั้งเดียว แต่อันนี้แลกได้ห้าครั้ง ซึ่ง เอาสิ คือผมอะหวังคาเรนแป๊บนึงนะ กลับมาแล้ว แล้วก็เป็นกล่องอัญมณีเหมือนกันอะ เอ่อ เริ่มเกม เงินเริ่มเกม ห้าสิบ หกสิบ สรุป สลับหลุม สี่สิบ ห้าสิบ เอ่อ บวก สอง สี่ หก สิบสอง ทุกสถานะ แปด ด้วย สิบ ด้วยนะ ผมจะพูดไม่ครบนะ อันนี้อะไร อันนี้ไม่รู้อะ ป้องกันการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ กันการแลกเปลี่ยนมาเบิลหรือแบบการทำลายเงินเหมือนสหามั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ และ สามสิบ แล้วก็เป็นเนอร์นาวาเนวาน่าเป็นก่อสร้าง สองเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คทั้งแถว เป็นจรวด สามเปอร์เซ็นต์ อ่านไม่ออก เอ่อ วาร์ป เลือกแถวอะ อันนี้ก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก อันนี้เป็นรองเท้านินจา กันไกด์ เอ๊ะ ใช่ปะวะ จำไม่ได้ ฟื้นฟูนางกา ฟื้นฟูการนางฟ้า ไกด์ แปนวิ่ง แป๊บนึงนะ กลับมาแล้ว ถ้าเห็นผมหยุดแปลว่ามีคนมา ถึงนี่ ผ่านจุดสตาร์ท เงินเพิ่มขึ้น สี่สิบ สร้างสามหลังวิ่ง สองเปอร์เซ็นต์ เที่ยวรอบโลก แล้วก็ขโมยเงินแบบ เออ แล้วก็เป็น สะสมหีบครบเจ็ดแลกเป็นพันผง แล้วก็ใช้ได้ห้าครั้ง แลกทั้งหมดวัตถุดิบหาย จบ แล้วก็เป็นแพ็ค เอ่อ ใช้เพชร ห้าพันเพชร หนึ่งหมื่น หมื่นห้า สองหมื่น สองหมื่นสอง สองหมื่นสี่ สองหมื่นหก สองหมื่นแปด สามหมื่น จะได้แพ็ค จะได้การ์ดเพชรมาเอาไปแลกนี่ได้ แล้วก็มีเที่ยวรอบโลก เที่ยวรอบโลกเป็นลูกเต๋าซึ่ง โอเค เกินมานานแล้ว นอกเรื่องแล้วพอ วันนี้ผมจะมาลงลีกลูกอมดาว เพราะว่าผมจะเอาลูกอมดาวไปซื้อ ง่ายคือผมต้อง ผมต้องการการ์ด S อีกหนึ่งใบ และการ์ด A บวก A หรือ A บวกไม่รู้อีกหนึ่งใบ ผมจะเปิดอันนั้นได้ ถ้าผมทำได้ในวันนี้เลย ผมจะเปิดให้ทุกคนดู แล้วก็มี challenge สำหรับตัวผมเองคือผมจะไม่พูดคำหยาบ ก็ทุกคนน่าจะรู้ดูดี ถ้าทุกคนดูช่องผมบ่อยก็จะ จะเห็นผมปล่อย ปล่อยเป็นตอนเนี้ยรอบๆบ้านผมเป็นสวนสัตว์หมดแล้ว เซตที่ใช้ก็จะมีลูลูเบล เป็นอัญมณีคุมเต่าบวกสอง บวกสี่ทุกสถานะทั้งสองอันเลย แล้วก็ ต้องอธิบาย skill ใช่ไหม ขี้เกียจอะ skill นางงง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าอีตุ๊กตาของลูลูเบลมันเป็น เก้าสิบห้า หรือเป็น เก้าสิบ อยู่แล้ว ที่ผมงง เออช่างมันเถอะ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งโทรเลข เสาโทรเลข อ่ะ จบ พอแค่นี้ก่อน skill หนึ่งพักไว้ก่อนนะ เราจะแยกเป็น part สร้าง land กับโจมตี จบ skill ที่สองเป็นไฟสีฟ้าที่อยู่บนหัวลูลูเบล เห็นไหมนั่นนะ แล้วก็ ค่อนข้างอธิบายยากอะ เจ็ดสิบห้า สร้างโล่เมื่อตก landmark เมื่อก่อสร้างแล้วตก landmark มั้งนะ มั้งนะ เอาล่ะ เราจะมาสู่ part โจมตีกันบ้าง เอ๊ะ มัน เก้าสิบ สร้างโทรเลข เจ็ดสิบห้า อ๋อ โอเค จบ ยังไม่จบ part แรก สร้าง landmark เก้าสิบ ตั้งโทรเลข แปดสิบห้า หรือ แปดสิบ วะ แปดสิบห้า ผมขอเดา ขออนุญาตเดานะครับ เดาว่า แปดสิบห้า ไปปุ๊บ ตกหัวมุม แปดสิบห้า ติด สร้าง landmark เจ็ดสิบห้า สร้างโล่ ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือ เชิด จบ part โจมตีก็เชิดเนี่ย แค่นั้นแหละ มีแค่นี้แหละ นางมีแค่นี้แหละ จี้ที่ใช้ก็มี ราชามาเบิล ป้องกันดูด ขโมย เอ่อ ดักวาร์ป ผมเล่นลีกได้ทั้งหมด เจ็ดตา ผม อธิบายค่อนข้างยาก อ่ะหลังกันลุยกันเลยแล้วกัน ผมจะเล่นจนกว่าผมจะแพ้น่ะ ขออภัยในเสียงรถเสียงทุกอย่างที่เข้ามานะ อันที่จริงผมว่าผมจะซื้อไมค์ตัดเสียงรบกวนอยู่แต่ผมขี้เกียจ ตัวนี้แพ้หลุมดำแล้วก็อีเนี่ยอีตัวชะนีเนี่ยอีตัวดีเลยเนี่ย เอาล่ะทุกคนเราจะมาถ้าเราถ้าผมได้เล่นคนแรกผมมีโอกาสชนะจบ น่าเบื่อ ดูนางเล่นไปก่อนแล้วกันนะ โอ๊ะไม่เหลว ทุกคนผมปวดขี้ยังเลย ผมอยากไปขี้นะแต่แบบจะให้หยุดพอไปขี้ไม่ได้นะ ตอนนี้ผมกำลังเปิดคลิปคนอื่นดูเพราะว่าผมค่อนข้างงงกับ skill น้องนะ เกมนี้เป็นเกมที่ ห้ามกดคุกกี้ นอกจากหมวกจะแม่นจริงๆเพราะยิ่งกดคุกกี้จะยิ่งถอยโง่ ตั้งเสาโทรเลขตั้งเสาอย่างเดียวด้วย <sighs> เอาละงั้นเรามาดูนางเล่นกันเปิด auto ไปแล้วกัน ผมขอหาคลิปคนอื่นดูก่อนนะ ตอนนี้ผมเป็น เอฟ ซี ของช่องช่องหนึ่งอยู่ ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วผมพูดชื่อเขาบ่อยจะตาย อยากได้นิมิออนติดดาวอ่ะ ผมจะได้ไม่ต้องรวม อ๋อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมดูแล้วนะ ตอนนี้ผมดูของเขาละเขา skill เป็น เอ่อเป็นตุ๊กตา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเข้าใจผิดเองผมโง่เองแหละจบ มาตรงนี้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 เร็วเร็วเร็ว นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เร็วเร็วเร็วดิเรารู้ว่าเราแพ้ สวย อ๋อติดไม่ติดเหรอจริงดิ อ๋อ มันผุด อ๋อแล้วก็เมื่อ skill เป็นตุ๊กตานั่นแหละเมื่อเริ่มต้น turn เก้าจะสุ่มการ์ดเป็น เอ่อการ debuff กับ เป็นสปริงอะ สปริงอะกับดักของ spy อ่าตอนนี้ผมดูคลิปคนอื่นผมน่าได้มา ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วนะ เออดักขวาไป ผมขอเปิด auto กันนะ โอ้ขอโทษนะเมื่อกี้เออเอาโทรศัพท์ไปกระแทกคีย์บอร์ด มาดูกันว่าผมจะสามารถ one turn เขาได้ไหม แป๊บนึงนะ ขออนุญาตเงียบ
ไอ้เนี่ยอย่าโกงน้องนะ
อืม
มาแอร์ทำไม
เบาๆไว้หนาวไม่ใช่เหรอ มา ถอดเกง เสื้อไม่ต้องถอดซ้อนไปเลย
ร้อนไปเลยค่ะ ร้อนไปเลยค่ะ
ยินว่าหมุม
อืม
นอน เอาห่มผ้า หนาวก็นอนห่มผ้านี่ เอาไปนอนข้างบน หน้ากากอะไรอ่ะ สีอะไร
โอ้ย เพเลยอ่ะ ไม่เป็นไร แป๊บนึงนะ เอาละมา สี่พัน ลูกอมดาวกับ หกสิบ การ์ด ไม่มี S คือเนี่ย ผมต้องการการ์ด S หนึ่งใบ โอ้ มี โอ้ นกจังเลยอ่ะ ไหน ขาดการ์ด S หนึ่งใบ หาจากไหน เปิดเราก็ไม่ได้ เศร้า งั้นเราก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการตามหา ใช้เพชรน้อยๆปิดได้เลยนะ แล้วก็มาอวดผมด้วย บ๊ายบาย